สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่ามึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นไป สอง ประตูต่อ สาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาส์บวกเสมอเบรเมน สอง ประตูต่อ สอง ไลซิกเฉือนชนะโบคุม หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไมล์ศูนย์ห้า เสมอกับอูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์เฉือนชนะโอสไตคิว สาม ประตูต่อ สอง ไฟบวกชนะสตุตการ์ด สาม ประตูต่อ หนึ่ง ดอร์ทมุนด์ชนะแฟรงก์เฟิร์ต สอง ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โวล์ฟบวกแพ้บาเยิร์นมิวนิก สอง ประตูต่อ สาม และซังเปาลีแพ้ไฮเดนไฮม์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ไฟบวกอันดับที่หนึ่ง ดอร์ทมุนด์อันดับที่สอง ไฮเดนไฮม์อันดับที่สาม บาเยิร์นมิวนิกอันดับที่สี่ เลเวอร์คูเซนอันดับที่ห้า ฮอฟเฟนไฮม์อันดับที่หก และไลซิกอันดับที่เจ็ด มีสามแต้มเท่ากันค่ะ ส่วนเบรเมนอันดับที่แปด เอาส์บวกอันดับที่เก้านะคะ อูนิโอนเบอร์ลินอันดับที่สิบ ไมนซ์อันดับที่สิบเอ็ด มีทีมละหนึ่งแต้ม อันดับที่สิบสอง คือโฮสไตคิว อันดับสิบสาม โวล์ฟบวก อันดับสิบสี่ มึนเช่นกลัดบัก อันดับสิบห้า โบคุม และอันดับสิบหก สตุตการ์ด อันดับสิบเจ็ด ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต รวมทั้งซังเปาลี อันดับที่สิบแปด ยังไม่มีแต้มค่ะ ขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกนะคะ อันเดร กรามาริส จากฮอฟเฟนไฮม์ยิงไป สาม ประตู ฟลอเรียนเวิร์สจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนยิงไป สอง ประตู เช่นเดียวกันกับเจมี่ บีโน กิทเทนส์จากดอร์ทมุนด์ ลูคัส คูปเลอร์ จากไฟบวก และโลโรไมเยอร์ จากโวล์ฟบวกยิงไป สอง ประตูค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ